สรุปหวยลาวนะคะ วันนี้รวมเซียนนะคะ ชุดคัดเน้นๆหลักสิบนะคะ ชุดเต็มนะคะ ของทุกเซียน เลขเด่นวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ ชุดเลขล็อกกำลังวันนะคะ ให้เด่นเก้านะคะ มี9มี7มี2มี4นะคะ เด่นมี93 97นะคะ24 26 73 78 43 46นะคะ มี8คู่เด่น เด่นเก้าวิ่งเก้านะคะ รองที่ มีเลข2เลข7นะคะ73 37วิ่ง9นะคะ ชุดงบน้อย93 39 73 37ของเซียนใบนะคะก็ เด่น2รอง4นะคะ29 24นะคะ ตัวเจาะ24นะคะ4ก็มี43นะคะ ชุด3ตัว624นะคะ493 622นะคะชุด4ตัว9264เลข2เลข4นะคะ มาชนกันงวดนี้นะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะ เด่น7เด่น0เด่น5นะคะ ตัวที่วงกลมนะคะ ก็ เป็นสูตรหลักหน่วยเนาะหน่วย9หน่วย8หน่วย2หน่วย3นะคะ สูตรหลักหน่วย นะคะ หลัก10ส่วนมากจะเข้าหลักหน่วยนะคะ ถ้าเกิดมาก็มา2เด้งหน่วย10เส้นเปนะคะ เด่นวิ่ง6นะคะ ก็มี4664นะคะ ชนกับทุกเซียน0261 4680 3993อีก1ตัวนะคะ ที่ชนกัน แล้วก็ชุด3ตัวนะคะ246เบิ้ลก็มี22นะคะ ที่มาชนนะคะ ชุดของเส้นใหม่นะคะ เด่น2รองที่เลข7นะคะ24 29 7มี73 79นะคะ ชุด3ตัว273 22มาอีกแล้วนะคะผู้ชมเด่น2นี่งวดนี้ นะคะ ไม่แน่นะคะ24ชุด4ตัวเอ็ดมินก็ชอบได้2442นะคะ249 2429บ่ นะคะ4ตัวบนล่างนะคะ ของเซียนใหม่นะคะ24 29ชุด3ตัว273เบิ้ล22นะคะ มาเบิ้ลมาก่อน นะคะแล้วก็เอ็ดมินก็สรุปนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม ชุดเต็มนะคะ24 24 26 29 23หลัก2หลัก2มี4ตัวนะคะ คัดมานะคะจุดนี้4 5 5 4นี้ ไปกลับนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะ 45 46 42 43นะคะ 92 97 98 93 ชุดคัดมาเน้นๆนะคะชุด 4 ตัว 92 46 26 54 22 93เบิ้ล22 44 66 99อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะชุดเต็มบนล่างนะคะ บนล่างเด่นวิ่ง2เด่นวิ่ง2รองทีเด็กเก่านะคะติด2ติดเก่าไว้ก่อนนะคะเป็น แนวทางนะคะสรุปรวมเซียน ชุดเต็ม นะคะท่านผู้ชม ชุด4ตัวนะคะชุดสรุปวันนี้นะคะก็2ตัวนะคะก็ให้เฮงๆปังๆนะคะการต่องวดนะคะในชุดสรุปให้เรานะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะชุดคัดเน้นๆนะคะตัวที่ คัดมานะคะก็ขอให้ปังนะคะ2293นะคะ